Saxton Hale มนุษย์กล้ามเหล็ก รุ่นใหญ่รุ่นโตแห่ง Team Fortress Saxton Hale นะครับเป็นมหาเศรษฐีชาวออสเตรเลียนะครับและเป็น CEO ของบริษัท Mann Co นะครับบริษัทอาวุธรายใหญ่ในจักรวาล TeamFortress2 นะครับโดยภาพลักษณ์ของเฮียแกนะครับก็จะเป็นนักผจญภัยสุดบ้าบิ่นนะครับลุยป่าล่าสัตว์หายากต่อยจิงโจ้หรือแม้กระทั่งหมีโคล่าแม่งก็ล่อมาแล้วนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเฮียแกได้รับฉายาว่าไอ้หมัดเหล็กนะครับแม่งต่อยทีเดียวปลิวอะ skill และพลังของเฮียแกในโหมด vs Saxton Hale เนี่ยครับก็จะมีทั้งพลังหมัดเดี่ยวนะครับที่สามารถ one hit kill ฝ่ายเราได้นะครับและพี่แกนะครับก็ยังมี skill ที่สามารถกระโดดสูงนะครับสามารถเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูได้อย่างง่ายดายนะครับและพลังชีวิตของเฮียแกนะครับบอกเลยนะครับว่ามากมายมหาศาลเท่าจำนวน player ทั้งหมดในเซิร์ฟเลยนะฮะและเมื่อพลังชีวิตเฮียแกลดลงนะครับเฮียแกนะครับจะเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็นโหมด Rage Ability นะครับที่จะสามารถ rage ทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับกระเด็นและโดน stun ได้นะฮะแต่เฮียแกก็ยังมีจุดอ่อนนะครับก็คือเฮียแกเนี่ยครับไม่มีอาวุธระยะไกลนะครับต้องเข้าประชิดเสมอนะครับหากผู้เล่นเนี่ยทีมเวิร์กได้ดีนะครับก็จะสามารถล้มเฮียแกได้ง่ายนะครับผมได้ทิ้งข้อมูลเพิ่มเติมลงในใต้คอมเมนต์นะครับสามารถมาเสริมกันได้กดไลค์และกดติดตามด้วยนะ